สวัสดีครับนี่คือคิดไซด์โค้งเบื้องหลังบอลไทยที่ใครก็อยากรู้กับผมเจวรปัฐต้อนรับเข้าสู่คิดไซด์โค้งเก่งหลังเกมมาติดตามผลการแข่งขันไทยลีกนัดวันอาทิตย์มี2คู่นะครับลงแข่งขันขาดไป1คู่คือเกมคู่ระหว่าง BG กับเมืองทองที่ต้องเลื่อนการแข่งขันเพราะว่า BG ปทุมเนี่ยติดภารกิจไปเตะ AFC Champions League ตอนนี้นะครับหลังจากที่แพ้ชลบุกมาในการดวลจุดโทษพวกเขาก็อยู่ที่จังหวัดภูเก็ตในโครงการภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์ก็จะลงฝึกซ้อมต่อที่นั่นเพื่อเตรียมร่างกายก่อนที่จะกลับมาแข่งขันไทยลีกต่อก็เลยทำให้นัดนี้ถูกยกการแข่งขันไปเตะในช่วงกลางสัปดาห์หลังจากนี้นะครับแต่2คู่ที่ลงแข่งขันกันถึงแม้จะออกเสมอ1คู่แล้วก็มีสกอร์1คู่แบบเฉียดฉิวแต่ก็มีรายละเอียดที่จะหยิบมาเล่าให้ฟังพร้อมกับเติมเรื่องของข่าวสารให้ได้ติดตามกันด้วยสำหรับคลิปเมื่อวานในกรณีนะครับที่ผมได้พูดถึงในช่วงเช้าของวันอาทิตย์เกี่ยวกับจุดโทษของชลบุรีก็จะขอแก้ข่าวหน่อยว่ากติกาที่แท้จริงมันเป็นอย่างไรและกติกาที่ผมเข้าใจนั้นมันคือ law of the game แต่สุดท้ายแล้วถ้าเกิดมี VAR มาทำงานร่วมกันมันจะมีการปรับรายละเอียดและวิธีคิดในการพิจารณาใหม่จะได้เป็นข้อมูลที่ถูกต้องให้กับแฟนๆของคิดไซโค้งได้ทราบกันหลังจากที่มีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วเผื่อจะมีเหตุการณ์แบบนี้ซ้ำๆเดิมๆอีกจะได้เข้าใจไปพร้อมๆกัน2ช่องทางเหมือนเดิมนะครับ YouTube กด Subscribe พร้อมกับกระดิ่งแจ้งเตือนขอบคุณมากเลยนะครับตอนนี้ก็ใกล้แล้วที่จะก้าวเข้าสู่ 150,000 ซับแต่เป้าหมายเนี่ยคือ 200,000 ซับนะครับจะพยายามทำต่อไปด้วยเนื้อหาที่มีคุณภาพแล้วก็พยายามเก็บรายละเอียดให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้แล้วก็ Facebook กดไลค์กดแชร์เมื่อเห็นคอนเทนต์ของเราจะพยายามมีคอนเทนต์ใหม่ๆใน Facebook ให้เพิ่มมากยิ่งขึ้นด้วยนะครับถ้าพร้อมแล้วไปดูเกม2คู่เมื่อวานที่ผ่านมากันครับผมขอเริ่มต้นเกมที่สนามกีฬากลางจังหวัดสุพรรณบุรีเจ้าถิ่นช้างศึกยุทธถีสุพรรณบุรี FC อันดับ12ของตารางที่ทำผลงานในเกมล่าสุดเปิดบ้านเสมอกับเชียงใหม่ยูไนเต็ด 2-2 ก็รับการมาเยือนของต่อพิฆาตประจวบ FC ทีมอันดับ13ที่ทำผลงานล่าสุดบุกพ่ายกับขอนแก่นยูไนเต็ดน้องใหม่ 1-2 สุพรรณบุรีของอเดบาโยกาเดโบมีการเปลี่ยนแปลง2ตำแหน่งครับวางผังในระบบเดิมก็คือ 3-4-3 ประตูเป็นแพทริกเดโต้3ประการหลังวางปิยชนกดาริศสุวรรณพัฒน์กิ่งแก้วและสุพรรณทองสงขนาบข้างด้วยวิงแบ็กทั้ง2ฝั่งชยพลซับมาทางขวาไดสเกะซาโตะทางซ้ายมิดฟิลด์ใช้ฟ r นันโดลอเรนซี่กิติศักดิ์โคชินส่วน3ประสานแดนหน้าส่งดานิโลอาเวสศรีหนาสุทธิศักดิ์และแพทริกไรเชลฝั่งทีมเยือนของมาซามิทากิมีการเปลี่ยนแปลง2ตำแหน่งจากเกมก่อนเหมือนกันครับระบบการเล่น 4-4-2 ประตูยังเป็นขวัญชัยสุขล้อมแผงแบ็กโฟร์มีเอกนัทคงเกตพีรวัตรอัคธรรมอัดนันโอลาโฮวัชและสหรัฐปองสุวรรณแดนกลางวางอนาวินจูจีนยืนทางขวาธีรายุบรรหารเล่นทางซ้ายมิดฟิลด์ชินวัฒน์วงชัยกับประสิทธิ์จันทุมแดนหน้าส่งวิเลนโมต้าจับคู่กับเฟเรราดอสซันโตสเริ่มเกมมาทั้ง2ทีมก็เปิดแลกกันสนุกและนาทีที่12เจ้าถิ่นได้ทักทายหนักๆก่อนเลยครับจากจังหวะที่ดาสเกะซาโตะโยนบอลเข้าไปในเขตโทษแนวรับสกัดกันไม่ขาดแล้วหลุดมาเข้าทางแพทริกไรเชลได้จังหวะซัดด้วยซ้ายบอลชนเสาออกหลังไปบุดบิดแต่อีก6นาทีต่อมากลายเป็นทีมเยือนประจวบมาฉวยโอกาสขึ้นนำ 1-0 เฉยเลยครับจากจังหวะที่เอกนัทคงเกตใช้ลูกขยันไล่บอลที่กำลังจะออกทางฝั่งขวาส่วนแนวรับเจ้าถิ่นเนี่ยยืนกันขาตายหมดแล้วตบกลับเข้ามาเป็นวิลเลนโมต้ายืนรอตรงเสาแรกได้แปรเสียบใต้คานเข้าไปท้ายครึ่งแรกครับนาที 42 VAR ทำงานอีกครั้งหนึ่งเมื่อผู้ตัดสินมงคลชัยเพชรศรีควักใบแดงโดยตรงไล่เอกนัทออกจากสนามจากจังหวะที่มองว่าไปเล่นหนักใส่แพทริกไรเชลก่อนที่จะไปเช็ค VAR แล้วก็คงมองว่าเจตนาของนักเตะน่าจะพยายามจิ้มบอลมากกว่าแต่ด้วยแรงส่งของพื้นสนามที่มีฝนตกลงมาทำให้แวบแรกเนี่ยดูเป็นการเข้าบอลที่หนักหน่วงรุนแรงเกินกว่าเหตุซึ่งลูกนี้ครับมันฟาวอยู่แล้วครับแต่คิดว่าใบแดงน่าจะหนักไปก็เลยกลับคำตัดสินยกเลิกใบแดงแล้วเปลี่ยนเป็นแค่ใบเหลืองให้กับเอกนัทแทนช็อตนี้เล่นเอาเจ้าตัวโล่งอกแล้วก็ยกมือไหว้ขอบคุณผู้ตัดสินยังกับเป็นญาติผู้ใหญ่กันเลยทีเดียวครับเรียกรอยยิ้มได้พอสมควรครึ่งหลังเจ้าทีมสุพรรณครับแก้เกมมาดีขึ้นมีจังหวะต่อบอลเข้าทำสวยๆหลายครั้งแต่ยังเจาะไม่ผ่านแนวรับของประจวบที่ลงไปเน้นรัดกลุ่มรอจังหวะสวนกลับเล่นงานจนกระทั่งนาที 64 ทีมเยือนมาได้ประตูหนีห่าง 2-0 จากจังหวะเตะมุมฝั่งซ้ายดานิโล อัลเวสกองหน้าที่ลงมาช่วยป้องกันเกมรับดันมงสกัดไม่ขาดบอลย้อนกลับไปหน้าเขตโทษและเป็นสหรัฐปองสุวรรณรออยู่ครับวางเท้าเอี้ยวตัวยิงเต็มๆข้อบอลฉลับนิดๆเสียบเสาเข้าไปอย่างสวยงามเจ้าถิ่นเนี่ยอยู่ไม่ได้แล้วครับต้องเดินหน้าบุกแหลกและถัดมาเพียงแค่6นาทีสุพรรณได้ประตูไล่มา 1-2 ครับจากจังหวะที่ดานิโล อัลเวสดึงจังหวะปั่นด้วยขวาขวัญชัยสุขล้อมเนี่ยปัดมาเข้าทางของรัชนาถอรัญญไพโรจน์ซึ่งเป็นคนเตะมุมแล้ววิ่งมาใส่แบบไม่ต้องจับส่งบอลพุ่งเช็ดเสาแรกเหลี่ยมในเข้าไปครับและอีก4นาทีเจ้าทีมสุพรรณตีเสมอ 2-2 จากจังหวะที่ดานิโลได้บอลทางมุมเขตโทษฝั่งขวาแล้วหาจังหวะสับไกลบอลฉลับแนวรับเปลี่ยนทางสุดปัญญาที่ขวัญชัยจะรับไว้ได้ก็จบเกมด้วยสกอร์นี้ครับแบ่งกันไปทีมละ1คะแนนส่งผลให้ผ่านไป3นัดทั้ง2ทีมยังสะกดคำว่าชนะไม่เป็นทีนี้เรามาดูสถิติกันบ้างนะครับเป็นเกมที่ทั้ง2ทีมทำได้อย่างสูสีทั้งเรื่องของเปอร์เซ็นต์การครองบอลสุพรรณเนี่ย 49% ส่วนฝั่งประจวบ 50% รวมถึงจังหวะการผ่านบอลไม่แตกต่างกันด้วยครับเจ้าถิ่นมีโอกาสทั้งหมด 325 พาสผ่านบอลดีไป251ครั้งส่วนทีมเยือน355ครั้งเข้าเป้าไป282ครั้งจังหวะการดวลกันตัวตัวเจ้าถิ่นทำสำเร็จไป40ครั้งส่วนทีมเยือนเอาชนะในการดวล 1-1 ไป49ครั้งอีกหนึ่งตัวเลขน่าสนใจก็คือการครอสบอลกับเจ้าถิ่นมี0ถึง30ครั้งส่วนทีมเยือนเปิดบอลไปแค่14ครั้งซึ่งก็บ่งบอกสไตล์การเล่นที่แตกต่างกันเป็นอย่างดีเพราะสุพรรณเป็นบอลที่เน้นออกริมเส้นแล้วเปิดเข้าไปลุ้นส่วนประจวบเนี่ยเน้นการเจาะเข้าทำตรงกลางสุพรรณบุรีนั้นก็ยังคงเล่นตามสไตล์ของตัวเองครับวันไหนเกมรับดีดีใจหายวันไหน3ตัวไทยฟอร์มออกทะเลก็เป็นอย่างที่เห็นนี่แหละครับซึ่งการไล่เสมอ 2-2 ได้1แต้มสำคัญก็ต้องยกเครดิตให้กับอาเดบาโยที่เลือกใส่นักเตะอย่างรัชนาถลงมาเป็นสำรองทีเด็ดเปลี่ยนเกมชัดเจนไม่ว่าจะเป็นการส่องไกลหรือแม้แต่เป็นตัวจ่ายเรียกว่ายอมถอดกองหน้าแล้วใส่กองกลางไปแทนเพราะมองว่าคู่แข่งลงไปรับลึกต้องมีตัวแบบนี้ช็อตนี้อเดบาโยควรได้รับคำชมครับขณะที่ประจวบเป็นเกมที่น่าเสียดายมากแม้ได้1แต้มแต่เหมือนแพ้เพราะว่านำอยู่ 2-0 ทุกอย่างดูเหมือนเข้าทางหมดแล้วแต่ปัญหาเดิมก็คือความไม่นิ่งนั่นแหละครับพลาดกันเองโดยเฉพาะลูกตีเสมอ 2-2 พื้นที่เหลือให้กับดานิโลได้ซัดเยอะเกินไปก็ชัดเจนเลยว่านี่คือปัญหาเกมรับหลังบ้านยังน่าเป็นห่วงเพราะผ่านไป3นัดพวกเขาเสียประตูทุกนัดนัดละ2ลูกถึงตรงนี้พวกเขาก็เป็นหนึ่งทีมที่มีเกมรุกดีวือหวาตลอดแต่ยังดูไม่ค่อยคมเพราะวันนี้จะว่าไปแล้วโอกาสเยอะมากนะครับทั้งวิลเลนโมต้าได้จบไป4ครั้งเปลี่ยนเป็น1ประตูเฟเรราดอสซันโตสได้ง้างเท้าจังๆเนี่ย5ครั้งแต่ใส่สกอร์ไม่ได้เลยก็เป็นการบ้านให้ทากิต้องหาวิธีขันแนวรับให้แน่นกว่านี้ก่อนครับเพราะต่อให้เกมรุกสร้างโอกาสได้มากมายขนาดไหนแต่พอบทจะเสียเสียง่ายนำ 2-0 ก็ไม่ชนะแบบนี้ก็น่าเหนื่อยแทนซึ่งอย่างที่เคยบอกไปเมื่อสัปดาห์ก่อนว่าถ้าจะเล่น High Pressing ความฟิตต้องถึงซึ่งการที่พวกเขามาเสียประตูหลังจากช่วงนาที 65 เป็นต้นไปทุกเกมนี่3เกมติดแล้วครับคงชัดเจนเลยว่าถ้าคุณกดคู่แข่งอยู่ไม่มีปัญหาครับแต่ถ้าสกอร์ไม่ขาดตัวเองก็หมดเหมือนกันปีนี้เล่นดูดีขึ้นเซตบอลเกมบุกสนุกขึ้นกว่าปีที่แล้วแต่ถ้าเกิดบอลไม่ได้ผลตามที่ต้องการก็ต้องก้มหน้ากลับมาแก้ไขครับจากนี้เกมหน้าต้องไปเยือนอีกเท่ากับว่าทัพต่อพิฆาตจะเล่นเป็นทีมเยือนถึง4นัดติดต่อกันซึ่งการเจอเชียงรายยูไนเต็ดไม่ใช่เรื่องง่ายแต่ก็ไม่ยากเกินเบอร์รวมใจกันให้ได้อาจจะมีโอกาสเซอร์ไพรส์เหมือนกันอีกคู่หนึ่งครับเป็น2ทีมท้ายตารางนะครับเตะกันที่สนามกีฬาเฉลิมพระเกียรติ 80 พรรษาเจ้าบ้านสวัสดิ์แคทนครราชสีมาทีมบ๊วยของตารางที่ได้โอกาสประเดิมเกมในบ้านนัดแรกหลังก่อนหน้านี้ออกไปเยือน2นัดแพ้ให้กับหนองบัว 0-2 และแพ้เชียงราย 2-3 แบบน่ามีแต้มเกมนี้พวกเขาต้องรับมือกับมังกรโล่เงินโปลิศ เทโรทีมรองบัวที่ผ่าน2นัดแรกก็ยังไม่ชนะใครเหมือนกันครับบุกไปเสมอกันท่าเรือ 3-3 แล้วก็แพ้บุรีรัมย์ 1-3 นี่คือการเล่นเกมเยือนนัดที่3ติดของพวกเขาด้วยเรื่องการจับทัพครับฝั่งเจ้าบ้านสวัสดิ์แคทของโค้ชโจธีรศักดิ์โพอ้นมีปัญหาคือความเม่คาริคารีกองหน้าชาวกาน่ามีอาการบาดเจ็บในช่วงฝึกซ้อมทำให้ไม่มีชื่อแม้กระทั่งตัวสำรองส่วนควาเบน่าอับเบียคูบี้ตัวรุกเชื้อสายกาน่าแต่เกิดที่นิวซีแลนด์และก็ได้สัญชาติออสเตรเลียเพราะว่าย้ายไปเติบโตที่นั่นเล่นตำแหน่งโควต้าเอเชียก็ยังไม่พร้อมจะออกสตาร์ตตัวจริงดังนั้นระบบการเล่น 4-3-3 ธนชัยหนูราชเฝ้าเสาเกมรับแบ็คขวาทิติทุมพรแบ็คซ้ายเป็นประลองสาวันดีคู่เซนเตอร์ณัฐพงษ์สาริยากับเฉลิมพงษ์เกิดแก้วก็เป็นแผง back four คนไทยล้วนเหมือนเดิมตรงกลางครับมีเดนิสวิลานูเอวาคอยตัดเกมและก็มีนฤพลอารมณ์สว่างกับมาโคซาฮาเนกขับเคลื่อนเกมรุกส่วนแนวรุกด้านบนนะครับมีจักริดนิยมสุขยืนเป็นกองหน้าตัวเป้าและอับดุลฮาฟิดบูราเฮงเลื้อยทางฝั่งซ้ายอามาดูออตตาร่ารับผิดชอบทางฝั่งขวาทีมเยือนโปลิศเทโรที่มีโค้ชอ้นรังสรรค์นิวัฒน์ชัยโชคคุมทัพก็ยึดแกนหลักหน้าเดิมครับลงสนามแทบทั้งหมดเลยโดยเลสลี่อับโบถึงแม้ว่าจะถูกไล่ออกจากเกมล่าสุดแต่นั่นคือการโดน2เหลืองจึงยังไม่โดนแบนรูปแบบ 5-4-1 กิติพงษ์ภูแถวเชือกเฝ้าเสาครับส่วนเกมรับ3เซนเตอร์ใช้เฉลิมศักดิ์อักขีไอแซคฮอนนี่และยางจุนอาวิงแบ็คขวาเอกชัยสำเรซ้ายก็เป็นสัญชัยนนทศิลามิดฟิลด์ตรงกลางส่งเลสลี่อับโบกับสิทธิโชคทัศนัยเข้าตัดเกมริมเส้นขวาธีรเทพวิโนไทยซ้ายเป็นอาทิตย์บุตรจินดาแล้วก็วางเอลโดปาลิสตาเป็นกองหน้าตัวเป้าเริ่มเกมครับก็เน้นรัดกุมไม่ได้เร่งรีบในการเข้าทำเล่นตามจังหวะมากกว่าจนกระทั่งนาที 22 จุดเปลี่ยนที่ทำให้เกมมีรสชาติมากขึ้นก็คือประตูขึ้นนำของประลองนี่แหละครับแบ็กซ้ายของโคราชเติมขึ้นมาหน้าเขตโทษจังหวะแรกเข้าจ่ายบอลยัดเข้าในโดนสกัดออกมาบอลมันย้อนมาเข้าทางปืนคราวนี้ประลองไม่ส่งแล้วครับแต่งบอลเข้าเหลี่ยมเท้าซ้ายแล้วกดเน้นๆบอลพุ่งไปเช็ดเสาเข้าประตูอย่างงดงามจริงๆนี่คือลูกขึ้นนำ 1-0 ซึ่งเทโรเหมือนดูหนังเรื่องเดิมครับเพราะว่านี่กลายเป็นของชอบของประลองเหมือนกันซีซั่นก่อนเล่นที่นี่ชนะ 4-0 ครับสวัสดิ์แคทประลองก็มีชื่อยิงประตูได้ด้วยและนั่นคือลูกเดียวของเขาที่ยิงได้ตลอดทั้งฤดูกาลหลังจากนั้นเทโรก็พยายามเร่งสปีดบอลให้มากขึ้นมาถึงนาที 27น่าจะได้คืนจากจังหวะที่เอวันโดรฉีกตัวเองมาเล่นด้านข้างแล้วเปิดเข้าไปกลางประตูอาทิตย์เบียดชนะกองหลังได้หม่งเน้นๆบอลเนี่ยพุ่งมาชนคานแล้วเด้งออกมาเข้าทางปืนของเอกชัยได้ซ้ำแต่มันลอยข้ามคานออกไปครึ่งหลังโค้ชอ้นก็แก้เกมปรับตัวรุกเร่งเครื่องหวังจะเอาประตูคืนส่วนสวัสดิ์แคทของโค้ชโจเน้นเอาชัวร์ครับสลับหาจังหวะขึ้นไปสร้างโอกาสโต้กลับอาศัยความเร็วความแข็งแกร่งของอามาดูออตตาร่าแต่ทีเด็ดจังหวะสุดท้ายนี่แหละครับที่ยังไม่คมพอส่วนเทโรในช่วงครึ่งหลังพวกเขามีโอกาสเยอะนะครับแต่ขาดความเด็ดขาดนี่คือปัญหาของทั้งสองทีมไม่เด็ดขาดพอๆกันที่จะเปลี่ยนโอกาสในการเป็นประตูอย่างจังหวะที่น่าได้สุดนาที 58 ครับเอวันโดหลุดเดี่ยวไปยิงดาบที่ 1 ในเขตโทษบอลติดเซฟของธนชัยไปเข้าทางชานุกูลตัวสำรองได้3ดาบ2ไปติดบล็อกแล้วไปเข้าทางยศศักดิ์ชวนะอีกตัวสำรองทีเด็ดได้กดดาบที่3อีกทีหนึ่งติดเซฟของธนชัยจนท้ายเกมครับนาที 88 วันชัยจารุนงครานอีกหนึ่งสำรองของมังกรโล่เงินไปโดนเหลืองที่2เป็นใบแดงไล่ออกโอ้โหแทบจบเลยครับเพราะว่าตัวเท่ากันเนี่ยยังเอาคืนไม่ได้เหลือ10คนเวลาก็เหลือไม่มากก็เป็น3คะแนนแรกของนครราชสีมาในฤดูกาลนี้แล้วก็ยืดสถิติไม่แพ้เทโรยามที่เล่นในบ้านของตัวเองออกไปเป็นเกมที่6ติดต่อกันส่วนตัวเลขหลังจบเกมมาไล่ชำแหละทีละจุดกันนะครับการครองบอลคู่นี้สูสีสวัสดิ์แคท 47% เทโร 52% ส่วนการจ่ายบอลก็ใกล้เคียงกันเจ้าบ้าน337 ครั้งส่วนเทโร358 ครั้งแต่การครอสบอลเข้าไปในพื้นที่สุดท้ายของคู่แข่งเทโรทำได้มากกว่าครับ18 ครั้งเข้าใจได้เลยครับเพราะว่าสกอร์ตามหลังต้องพยายามเอาบอลไปลุ้นให้ได้มากที่สุดแต่ปัญหาคือจาก18 ครั้งที่ครอสได้เข้าเป้าแค่4 ครั้งเท่านั้นมันเลยยากที่จะเปลี่ยนเป็นประตูการดวลกัน1ต่อ1ก็คือหนึ่งไฮไลท์ของคู่นี้นะครับแลกกันมันมากโคราชเนี่ยนับได้43 ครั้งส่วนเทโร50 ครั้งนี่คือการเปิดพื้นที่ให้แนวรุกคู่แข่งได้โชว์ skill เอาชนะกันแบบดวล1ต่อ1ของทั้ง2ฝั่งและก็ลูกกลางอากาศสวัสดิ์แคทเอาชนะได้10 ครั้งส่วนทีมเยือน14 ครั้งก็ถือว่าใกล้เคียงอีกเหมือนกันเกมป้องกันสวัสดิ์แคททำได้17 ครั้งและยังมีการเคลียร์บอลออกมาอีก16 ครั้งถือเป็นคุณภาพเกมรับที่ยอดเยี่ยมที่เริ่มกลับมาให้เห็นจากฤดูกาลก่อนเหมือนกันส่วนเทโรจังหวะสกัดกั้นมี10 ครั้งก็มีการเคลียร์บอลอีก9 ครั้งโดยรวมเกมนี้สูสีครับก็มีรสชาติความสนุกพอสมควรแม้จะมีประตูเดียวตลอดทั้งเกมก็ตามส่วนคนที่ต้องหยิบยกมาพูดถึงหน่อยก็คือคนพังประตูชัยอย่างประลองนี่แหละครับนอกจากยิงสวยแล้วเขายังมีโอกาสช่วยสกัดบอลงามๆอีก3 ครั้งสัมผัสบอล51 ครั้งจ่ายบอลอีก36 ครั้งและก็มีเปอร์เซ็นต์ความแม่นยำในการจ่ายบอล 80.6% เป็นแบ็ควัยเก๋าที่รักษามาตรฐานการเล่นรวมทั้งสภาพร่างกายได้อย่างยอดเยี่ยมส่วนเรื่องของประธานบริหารสโมสรคนใหม่ที่หลายคนจับจ้องว่าจะมาเชียร์ลูกทีมหรือเปล่าในสนามผมไปสืบมาแล้วนะครับสรุปยังไม่ได้เข้าไปที่สนามครับแต่ผมก็ยังเชื่อนะครับว่ายังไงคุณวรวีร์ มะกูดีก็น่าจะมีโอกาสมาให้กำลังใจนักเตะที่สนามครับแต่จะเป็นเกมไหนต้องรอดูนี่ขนาดแค่มีข่าวเปิดตัวปั๊บทีมยังชนะเลยนะครับแล้วถ้าเกิดปรากฏตัวที่สนามนักเตะเนี่ยจะไม่วิ่งกันลืมตายยิงคู่แข่งกระจายเลยเหรอครับเนี่ยโอ้อันนี้ขอโทษแฟนบอลโคราชล่วงหน้านะครับผมหยอกขอตบปากตัวเองแล้วกันแก้เขินไปก่อนแต่ถ้าเกิดมาจริงๆเนี่ยก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าการต้อนรับจะเป็นอย่างไรสำหรับเคสนี้อีกหนึ่งคู่ครับที่เลื่อนการแข่งขันไประหว่าง BG กับเมืองทองเราก็มีสถานการณ์ของเดียโก้หลุยส์ซานโตดาวยิงตัวเก่งของทีมแชมป์เก่าที่เจ้าตัวเนี่ยออกมาโพสต์ลงใน IG เป็นตอนที่กำลังอยู่ในช่วงรักษาอาการบาดเจ็บที่หัวไหล่ซึ่งเป็นอาการที่เรื้อรังติดตัวและคอยรบกวนเข้ามาอย่างยาวนานผ่าตัดเรียบร้อยครับก็คงจะหมดทุกข์หมดโศกสักทีเบื้องต้นเนี่ยพัก3 เดือนคราวนี้ก็คงจะได้เห็นกองหน้าคนไทยได้โชว์ฟอร์มมากขึ้นในสโมสร BG ปทุมแล้วล่ะครับมาดูตารางคะแนนกันหน่อยดีกว่าครับผ่านไป3นัดหลายสโมสรเริ่มเห็นทิศทางแล้วนะครับว่าจะวางแผนอย่างไรกันต่อจ่าฝูงสัปดาห์นี้เป็นของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดมี7คะแนนเท่ากับทีมอันดับ2อย่างสมุทรปราการซิตี้แต่ประตูได้เสียดีกว่าอยู่ที่บวก6อันดับ3เป็นทางฝั่งชลบุรี เอฟซี มี5แต้มเท่ากับอันดับ4การท่าเรือและอันดับ5เชียงรายยูไนเต็ดส่วนอันดับ6เป็น BG ปทุมแชมป์เก่าที่ไม่มีโปรแกรมในการลงสนามเลยหยุดอยู่ที่4แต้มเท่ากับอีก2ทีมอย่างราชบุรีและก็แบงคอกยูไนเต็ดในอันดับ7และ8ตามลำดับส่วนข่าวลือที่คณะกรรมการพิจารณาวินัยมารยาทและข้อประท้วงเตรียมจะออกคำสั่งลงโทษแบน2ผู้ตัดสินในเกมเมืองทองเสมอกับชลบุรี 3-3 ในสัปดาห์ที่ 2 ที่มีอนุสรณ์หนูแก้วผู้ตัดสินในสนามและธีทิชัยนวลจันทร์เป็นผู้ตัดสิน VAR จากกรณีที่เป่าจุดโทษให้กับเมืองทองจนเป็นที่มาของลูกตีเสมอ 3-3 โดยคณะกรรมการได้มีการดูภาพช้าทุกช็อตแล้วปรากฏว่าทุกมุมไม่ได้เป็นจังหวะจุดโทษทำให้ตัดสินว่าเป็นการทำหน้าที่ผิดพลาดของ2คนนี้เบื้องต้นเนี่ยยังไม่เห็นในหนังสือลงโทษนะครับหรือว่าข่าวจากสมาคมแต่อย่างใดแต่เอาเป็นว่าอยากจะรู้เหมือนกันไม่รู้ว่าจริงเท็จแค่ไหนแต่ก็แปลกใจเล็กน้อยเพราะว่าชลบุรีเนี่ยไม่ได้มีการยื่นหนังสือประท้วงแต่อย่างใดซึ่งหากสมาคมออก action แบบนี้ผมถือว่าเห็นปัญหาแล้วใส่ใจอันนี้โอเคนะครับช้าหน่อยแต่ยังมาแต่ถ้าเกิดจะให้สุดกว่านี้ผมว่าย้อนไปเกมแรกของซีซั่นนะครับบุรีรัมย์ในจังหวะของดีเกาหรือแม้แต่จังหวะอื่นตลอด3นัดที่ผ่านมาด้วยก็ดีนะครับมันจะได้เคลียร์ในเรื่องของกติกาเพราะว่าล่าสุดแม้แต่ผมเองเนี่ยก็ยอมรับว่าพลาดกับจังหวะการยิงจุดโทษของชลบุรีในเกมชนะหนองบัว 3-1 แฟนบอลเนี่ยก็รู้อีกแบบหนึ่งผมเองเนี่ยนะครับในฐานะผู้บรรยายเองก็ต้องยอมรับเหมือนกันว่าเราก็ศึกษากฎระเบียบไปพอสมควรแต่สรุปแล้วลูกขึ้นนำ 2-1 ที่เดนิสบูริโลยิงเข้าไปแต่ก่อนเท้าจะสัมผัสบอลจิจี้คันยุค playmaker เพื่อร่วมทีมก็พรวดเข้าไปในกรอบเขตโทษก่อนใครเพื่อนซึ่งพอยิงเข้าก็ไม่มีการให้ยิงใหม่ทั้งที่ตามกฎการยิงจุดโทษใน Law of the Game ระบุไว้ชัดเจนนะครับว่าหากผู้เล่นฝ่ายรุกเข้าไปในเขตโทษก่อนการยิงแล้วลูกนั้นยิงเข้าไปต้องทำการยิงใหม่แต่ถ้าเกิดว่ายิงไม่เข้าผู้ตัดสินก็จะเปลี่ยนไปให้ฟรีคิกโดยตรงกับฝ่ายรับแทนซึ่งเหตุการณ์ของชลบุรีมูริโลยิงเข้าก็ต้องมีการยิงใหม่แต่ทำไมผู้ตัดสินถึงปล่อยผมมองแบบนั้นนะครับในคลิปก่อนหน้านั้นต้องขออภัยด้วยสรุปผมไปสอบถามทีมงาน VAR มาผมเข้าใจถูกครึ่งหนึ่งแล้วกันนะครับเพราะว่าเขาบอกแบบนี้ครับการตัดสินในแมตช์ของชลบุรีตัดสินถูกต้องเพราะเมื่อไหร่ก็ตามถ้าการยิงจุดโทษฟังไว้นะครับเมื่อไหร่ก็ตามถ้าการยิงจุดโทษฟุตบอลรายการไหนก็ตามมีการใช้ VAR เข้ามาช่วยตัดสินหลักในการพิจารณามันจะเปลี่ยนไปตาม Law of the Game ในส่วนของ VAR Protocol ที่ระบุเรื่องนี้ไว้นะครับในการช่วยตัดสินของ VAR เกี่ยวกับประเด็นเป็นประตูหรือไม่เป็นประตูไว้ในข้อย่อยสุดท้ายว่า VAR จะช่วยตรวจสอบการทำความผิดของผู้รักษาประตูคนยิงจุดโทษหรือการรุกล้ำเข้ามาในกรอบเขตโทษของทั้งฝ่ายรุกและก็ฝ่ายรับถ้าใครคนนั้นเข้ามาแล้วมีส่วนร่วมโดยตรงดังนั้นถ้าเกิดผู้เล่นฝ่ายรุกเข้าไปก่อนที่จะมีการยิงบอลแต่ดูแล้วไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ในกรอบเขตโทษเช่นการเข้าไปตามซ้ำหรือเข้าไปก่อนแบบชัดเจนมากๆในระยะประชิดคนยิงไอ้เคสแบบนี้เขาบอกว่าเป็นเรื่องปกติผู้ตัดสินจะตัดสินไปตามสิ่งที่มันเกิดขึ้นโดยทีม VAR นั้นก็จะไม่แทรกแซงเพราะถือว่ามีการช่วยตรวจสอบอีกทางหนึ่งแล้วก็เลยเท่ากับว่าคานยุคที่เข้ามาในกรอบเขตโทษถูกมองว่า ไม่ได้มีส่วนร่วมกับการเล่นพอยิงเข้าแล้วจึงให้เป็นประตูและไม่ต้องให้ยิงใหม่โอ้โหนี่คือเรื่องที่ยิบย่อยมากๆเลยนะครับแต่เอาเป็นว่าถ้าพลาดไปแล้วรอบหน้าก็เข้าใจใส่สมองไปเลยแล้วกันแต่ถ้าเกิดผู้ตัดสินสนามอื่นไม่ได้ตัดสินแบบนี้ก็ตัวใครตัวมันแล้วนะครับเพราะเขาอาจจะตีความแบบหนึ่งว่าจังหวะของคานยุคเป็นจังหวะที่เข้าไปขัดขวางโดยตรงก็มีความเป็นไปได้เหมือนกันเพราะอย่างที่เราเห็นหลายเหตุการณ์บางทีมันเป็นเหตุการณ์เดียวกันหลักการตัดสินต้องคล้ายๆกันแต่เขาก็ตีความกันคนละมุมมองคิดในแง่บวกละกันก็ทำให้เราเรียนรู้กติกาที่มากขึ้นผมก็แก้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเรื่องของกฎระเบียบการยิงจุดโทษที่เมื่อไหร่ก็ตาม Law of the Game ทำงานอีกแบบหนึ่งแต่ถ้าเกิดมี VAR เข้ามาช่วยมันจะมีโปรโตคอลหรือว่าวิธีการในการทำงานที่ออกมารูปแบบหนึ่งโอ้อันนี้เป็นรายละเอียดที่โอเคแล้วครับเป็นความรู้ใหม่ๆที่เราอาจจะขาดตกบกพร่องตรงนี้ต้องขออภัยด้วยแต่ว่านำมาแชร์ให้ทราบกันเรียบร้อยใครสนใจนะครับก็แชร์ให้เพื่อนดูหรือว่าจำเอาไว้แล้วกันเผื่อมีเหตุการณ์แบบนี้จะได้สามารถนะครับนำไปพูดคุยแล้วก็ไปชี้แจงช่วยวงการฟุตบอลไทยอีกทางหนึ่งช่วงท้ายนะครับฝากไว้หน่อยสำหรับแฟนๆที่ติดตามฟุตบอลไทยลีกนะครับมันไม่ใช่มีแค่ฟุตบอลไทยลีก1 2 เท่านั้นไทยลีก3เนี่ยเดี๋ยวจะมีการถ่ายทอดในรอบเพลย์ออฟแล้วก็ฟุตบอลถ้วย2รายการอย่าง FA Cup แล้วก็ลีกคัพแล้วก็มีทีมชาติด้วยนะครับทั้งบอลชายบอลหญิงแล้วก็ฟุตซอลล่าสุดเนี่ยบอลหญิงแข่งขันเอเชียนคัพในรอบคัดเลือกก็เอาชนะมาเลเซียไปได้ 4-0 นะครับฉะนั้นใครที่อยากจะดูฟุตบอลแบบนี้แบบครบ600 แมตช์นะครับถ้าเป็นแฟนๆของ AIS นะครับคุณใช้เบอร์โทรศัพท์ AIS คุณใช้สัญญาณอินเทอร์เน็ตของ AIS ไอ้ตรงนี้นะครับถ้าจะดูผ่านโทรศัพท์มือถือเนี่ยก็ไปซื้อซิมของ AIS ใหม่คุณดูครบเลย600 แมตช์ที่ผมบอกไปแต่ถ้าเกิดว่าคุณใช้เบอร์โทรศัพท์เครือข่ายอื่นคุณจะดูได้ในแมตช์สำคัญสำคัญแต่ไม่ครบนะครับเหลือเพียงแค่200 แมตช์ฉะนั้นเนี่ยผมว่านะครับทางที่ดีคุณไปซื้อซิม AIS ดีกว่าแล้วก็สามารถเช็คโปรแกรมในการถ่ายทอดสดได้เลยนะครับ2ช่องทางมีเว็บไซต์ของ AIS มีแอปพลิเคชันของ AIS อันนั้นทราบได้อยู่แล้วแล้วก็ Facebook นะครับ AIS Play ฟุตบอลนี่คือรายละเอียดทั้งหมดที่อยากจะฝากเอาไว้นะครับสำหรับ AIS ที่เขาฝากมาประชาสัมพันธ์นะครับแล้วเราก็นำไฮไลท์ของเขามาเล่าให้พวกเราฟังเกี่ยวกับการถ่ายทอดฟุตบอลไทยในฤดูกาลนี้ทั้งหมดนี้คือคิดไซโค้งเบื้องหลังบอลไทยที่ใครก็อยากรู้2ช่องทางฝากให้เหมือนเดิมนะครับใครที่ดูคลิปของเราถ้าชอบก็กด Subscribe ให้กันหน่อยเพิ่มเติมสำหรับแฟนคลับรายใหม่ๆแล้วก็ใน Facebook ก็กดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปเดี๋ยวจะมีการสรุป5ลูกยิงยอดเยี่ยมประจำสัปดาห์กับคิดไซโค้งยิงไซโค้ง Goal of the Week รวมถึงคิดไซโค้ง Analysis ก็รออยู่แล้วนะครับในรอบวันนี้ติดตามกันได้เสร็จเมื่อไหร่ก็ปล่อยตามเวลาแน่นอนลาไปแล้วสวัสดีครับ